ค่ะ
ไม่ได้นอนรับแล้ว มันล้มเนาะ
ใช่มันล้มเจ้า น่ะ นั่นไม่ไหน
แม่พี่น้อง
โอ้พอละแม่ปวงอยู่เนี่ย
เห็นแล้วนะลูก
อลังการงานสร้างเจ้าดอกงิ้ว ป้าด อ้าว
เจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีเจ้า
เจ้า เจ้าวัดดีเจ้าวันนี้พ่อ ป้าพี่น้องมาเก็บดอกงิ้วเจ้าขัดใจ
อ้าว
เปิดกำลังล้มขัดใจมาเจอกันเจ้าเลย
อ้าวเจ้าแม่เอ้ย
โอ้ยขัดใจขัดใจ
พี่น้องพ่อ
ว้าว
ยายมุน
ขัดใจขัดใจขัดใจ
จะพี่น้องพอกันเลย
แบบนี้นะลูก
ป้า
ขัดใจลูก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคือพี่น้องพอก่อน ดอกงิ้วกันป้าค่ะ
ไม่ได้นอนรับแล้ว
พอแวดเก้าเลยเจ้า ป้า ต้นเดียว พัดชอ พัดชอ ป้าตัวแม่ เดี๋ยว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 
เอาละเอาละเจอกันเจอกัน
พี่น้องเอ้ย อุ้ยแม่
ยิ้มม้วนหน่อยนะมันไหวมันออกใหม่นะ
ใช่
อ้าวคนแม่พี่น้องเหรอ
มันล้มเนาะไม่นี่เนาะ
ล้มเนาะ พวกกล่องไว้กันเนาะ
เจ้าเอาลงมั่มละ
ฮะ ยิ้มม้วนหน่อยเนาะ
ลง
โอ้ยเป็นทองหมดเลย
โอ้โหตั้งท่าเยมอนเด้อ
โอ้ยมันออกเป็นด้านไปแล้วนะจะมันออกเป็นด้านไปแล้วนะ เอาเป็นดาดเจ้า
เมาหัวกันเนี่ยเดี๋ยวขอทายยายมอนสักกั๊มนะเจ้าเดี๋ยวเขาช่วยกันเก็บเนาะ นี่คือต้นมัน ต้นใหญ่ๆเลยเจ้า ฮัด พี่น้องพอละ เหลืองเต็มปื้นเนี่ย
มันล้มเนาะ
ใช่มันล้มเจ้า น่ะ นั่นไม่ไหน
แม่พี่น้อง
โอ้พอละแม่ปวงอยู่เนี่ย
นี่กล่องนี้
เออหอมนี่เนาะ
กล่องเนี้ย
กองไว้ก่อนเจ้า มันลมมั่มแล้วลมมั่มแล้วแม่
หัว
ว่าวันนี้มันหลายเลยวันนั้นนะแม่
ไปค่ะ อ้าวเขาจะไปเชียงแหละ
เก็บสักหน่อยนะอันน่ะ
ฮะ
มันก็ต้องลด
บอกหนังชูมาเนาะ หนังชูมามาเก็บตรงนี้เนาะช่วยกัน แก้มชี้แล้ว หัวคน ลง มาปอกแป๊กปอกแป๊กทำแล้วเหรอลูก <laughs> ลงมาที่ละ <laughs> ลงมา มาแล้วโว้ย เข้าติดนี่หนังไส้มันขำมันขำ มีการอย่างก้อน
มันเยอะมาก
ว้าว
เนาะ
เป็นดาดเลยเนอะเจ้าพ่อเจ้าแม่ ดอกสีเหลืองงามๆนะ งาม
โอ้โห โอ้โห อะไร อื้อหือ วัดเถอะ
นั่งก่อน
ฮะ เป็นได้ เป็นได้ ฮะเป็น
โอ้เอาละเป็นดาดเลย
เดี๋ยว ตรงนี้
โอ้ได้เนาะ
โอ้ โห
เออ
เก็บไปมันก็ตกไปก้นมาเจ้า
เอาไปไหวกลับมาเก็บ
แต่ว่าก็มีแต่ว่าอยู่ แต่ว่าก็มันจะมองมีคนเก็บ
กันแล้วก็มันมีหลายตีลำเดียวนี่ มันมีหลายตีเขาก็มันก็ต้องไปตั้งอื่นนะ
โอ้ <laughs> พอแล้วเจ้า อยู่กองนี่ นี่ อันนี้เป็นดอกงิ้วสีเหลืองนะเจ้า สีเหลือง สีเหลือง ฝั่งปู๊นก็ยังมีอยู่นะ หลายปู๊น วันนี้ก็ลมดีๆ เนาะ
มันตกลงน่ะ มันตกต่ำหว้าละก้านี่เนาะ
เพราะว่าน่ะ
ผมมาเก็บมันน่ะ นี่พอถ่าต่ำหว้าแล้วนะ โอ้โห หลายต้น
ยังแหวกต้นอยู่นะเจ้า ฝั่งนี้ก็ยังมี นะ เห็นปะ นี่ กองนี่เจ้า นะ หล่นมาเห็นแล้ว เก็บไปเลย เก็บไปเลยเนี่ย เมาหัวกันเนี่ยนะ ก็เจิญว่า เดี๋ยวเอางานนึกกุ้มแล้ว
ดีแล้ว
เก็บไปก็หล่นมาแหมนะเจ้า เนาะ ว้าว อลังการแต๊นี่นะ ฮะ วัดพี่น้อง อลังการงานสร้างดอกงิ้วเจ้า กองบ่ได้ทื่อๆ กองใหญ่กองหลวงเลยพอละ อุ้ย ให้ยายมอนนั่งแกะใบบางส่วนนะเจ้า เพราะว่าข้างหลังยังมีอยู่ เอามาแค่กระสอบเดียวเนาะ แล้วก็อันเป็นรถเครื่องเดียวตวยนะ บางส่วนก็จะกลับไปหื้อตาจวนเก็บตี้บ้าน ปัดเถาะ นี่เฮ้ย เอาพอดอก โอ้โห อยู่นี่เด้อ เดี๋ยวไปเก็บปุ้นเด้อ ฟ้าดเจ้าพี่น้อง อลังการงานสร้างเจ้า ฟ้าดดอกงิ้วเฮานะมาดอกพี่น้องเฮ้ย ดอกสีเหลืองเจ้ามาต้นนี่ ดอกงิ้วมันมีกี่สีก็แม่ เต้าติเกยหันนะเจ้าดอกงิ้วมันก็จะมีสีแดงสีส้มแล้วก็สีเหลือง พันธุ์นี่น่าจะเป็นพันธุ์สีเหลืองนะเจ้า
ออกเหลือง
เจ้าพันธุ์สีเหลืองในข้อดี
สีส้มสีเหลืองสีแดง
ของพันธุ์ดอกสีเหลืองคือเวลาถ้าเราเอาเกสรไปตากเนี่ย
มันจะ
มันบ่ค่อยดำเนาะแต่ถ้าเป็นดอกสีแดงจะดำกว่าอันนี้จะ
มันบ่ดำ
ออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะเจ้าถ้าเป็นความต้องการของตลาดเวลาไปขายแบบนี้จะขายดีกว่านะสีนี้นะเจ้า
นี่ สี นี้ขายดี
นี่
สีแดงมันจะออกดำคล้ายๆเป็นหาง
ไร เนาะ เนี่ย เขาก็จะแกะเกสรแบบนี้แหละเดี๋ยวจะเอาไปบ้าน แกะไปด้วย
เดี๋ยวก่อน นี่มันยากเลยนะ
นี่นะ
แล้วสีแล้วก็จะเอาอีออมกำก่อนนี่
ใช่
เอาตัวนี้ออก
ใช่
แล้วก็เด็ดนำกำ
เดี๋ยวเขาจะเอาไปแค่นี้ก่อนเนาะ
ไปนี่ก่อนมัน บ้าน ไปหลายตีอยู่ งานหนักอยู่แมลงมาก็จะมีหวายด้วยเจ้า
มีหลายคอมเมนต์มานะเจ้าที่ว่าตีแพงเก็บเนี่ยดอกงิ้วเนี่ยไปทำอะไรกันนี่คือลักษณะของดอกงิ้วนะเจ้า นี่อันนี้กลีบดอกแบบนี้ความจริงเขาจะเอาแค่นี้ออกเอานี่ออก
เป็นขนมเส้นเจ้าอีก เป็นแค่
นี่อันนี้ออก นี่ใช้แค่ส่วนนี้นะเจ้าเอาเกสรนี่ออกซะอันแดงๆใส่ในออก แบบนี้แล้วก็จะกลีบแบบนี้นะเจ้า นี่ ใช้แบบนี้นะแพ้จะ อธิบายหลายคลิปแล้วนะเจ้าเนาะถ้าไปสำหรับท่านใดที่ดูคลิปเก่าแพงแบบนี้เราก็จะไปตากแดดเจ้าให้มันแห้ง เสร็จแล้วเราก็จะไป มันจะเป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่เราใส่ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะเจ้าแบบเนี้ย แต่วันนี้เราจะเอาแค่นี้นะ เดี๋ยวเขาจะได้เอาไปเห็นก็ บ้าน อันนี้นะเจ้าเดี๋ยวเขาจะเอาเป็นเกสรแบบเนี้ยกลับบ้านนะเจ้าเนาะเดี๋ยวเขาก็จะนั่ง เด็ดกันทั้งหมดแล้วเขาก็ค่อยกลับบ้านกันนะถ้าเบิดแล้วเขาก็ค่อยเอาไปทำทั้งหมดนี่แหละนะ เอาละเจ้าเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเจ้าแพงจะขอล่ำลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเจ้าก็ได้ยินเหมือนว่ามันจะตกมาสักน้อยนะเดี๋ยวก็จะไล่เก็บอย่างให้ก่อนเฮาเมื่อบ้านกันนะเจ้าเนาะจะได้ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมแพงจนถึงท้ายคลิปนะเจ้า คลิปนี้แพงกับยายมอนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
เจ้าหวัดดีเจ้า
นั่งเก็บไปเด้อ
เจ้า
เดี๋ยวจะไปไล่เปลี่ยนเก็บจังปุ่นหน้อยนะแม่เด้อ